สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Notebook LM EP หก นะครับสำหรับ Notebook LM นะครับ อัปเดตเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ Notebook LM เนี่ยสร้างภาพรวมแบบเสียงได้ยาวขึ้นนะครับสำหรับข้อมูลแบบเจาะลึกนะครับ สอง ครับ Notebook LM นะครับได้เพิ่มรูปแบบในการสร้างภาพรวมแบบเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะใช้คุณสมบัตินี้นะครับ ก็จำเป็นเลยครับที่จะต้องใช้งานผ่านเว็บไซต์นะ notebook lm dot google dot com นะครับใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงการสร้างภาพรวมแบบเสียงโดยให้ เอ ไอ มีลักษณะของการโต้เถียงกันนะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้เห็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เปรียบเทียบมุมมองของข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวอย่างที่ผมได้นำมาประยุกต์ใช้เลยนะครับ ก็ได้ลองนำมาเปรียบเทียบนะครับ การซื้อ iPhone นะครับกับ Samsung เอ ห้าสิบหก ห้าจี ซึ่งจริงๆแล้วท่านจะซื้อ iPhone หรือว่าจะใช้ Samsung นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดถูกประการใดนะขึ้นอยู่กับความพร้อมแล้วก็ความชอบความใช่แล้วก็งบประมาณนะฮะก็มีหลากปัจจัยใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะลองให้ เอ ไอ นะครับมาดีเบตกันนะครับในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราลองไปฟังดีเบตกันก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพิจารณาข้อมูลเปรียบเทียบสมาร์ทโฟน สอง รุ่นเอ่อที่ต้องบอกว่าอยู่คนละระดับในตลาดกันอย่างชัดเจนเลย จากรายงานที่เราได้มานะคะก็คือ iPhone สิบหก Pro เป็นเรือธงรุ่นล่าสุดจาก Apple นะคะ กับอีกรุ่นคือ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบหก ห้าจี อันนี้เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่เขาเน้นเรื่องความคุ้มค่าจาก Samsung ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อถ้ามองในมุมของผู้ใช้งานทั่วไปนะ โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงาน หรือน้องๆที่อาจจะมีรายได้ประมาณสักหมื่นถึงสองหมื่นบาทต่อเดือน ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากๆในตลาดบ้านเราเนี่ย โทรศัพท์รุ่นไหนจะให้ความคุ้มค่า แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีกว่ากัน คือมันเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างการลงทุนกับเทคโนโลยีที่แบบล้ำสุดๆไปเลย กับการเลือกความคุ้มค่าที่มาพร้อมฟังก์ชันที่เอ่อครบๆในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ ในมุมของฉันนะคะ ก็เชื่อว่าถึงแม้ราคาจะสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย แต่ iPhone สิบหก Pro มันมอบประสบการณ์ที่เอ่อเหนือกว่าจริง ๆ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ เทคโนโลยีกล้อง วัสดุ แล้วก็ระบบนิเวศของเขาที่มันครบวงจรมากๆ ซึ่งมันก็เป็นคุณค่าที่สะท้อนราคาของเขานั่นแหละค่ะ
ส่วนผมกลับมองว่า Samsung Galaxy เอ ห้าสิบหก ห้าจี เนี่ยคือตัวเลือกที่ เอ่อสมเหตุสมผลกว่ามากเลยนะสำหรับผู้ใช้งานส่วนใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เราเพิ่งพูดถึงไปตะกี้ เพราะว่ามันให้ฟังก์ชันที่จำเป็นมาครบจริง ๆ ในราคาที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายกว่าเยอะ ซึ่งอันนี้มันตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ ได้ดีกว่า โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มในส่วนที่เอ่ออาจจะไม่ได้ใช้มันเต็มที่ก็ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอเริ่มนำเสนอจุดเด่นของ iPhone สิบหก Pro ก่อนละกันนะคะ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพที่คาดว่าจะก้าวกระโดดไปอีกขั้นด้วยชิป เอ สิบแปด Pro รุ่นใหม่ แน่นอนว่าเรื่องความเร็วความแรงเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงกันมาก แต่มันน่าจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการประมวลผลด้าน เอ ไอ ที่ซับซ้อนขึ้นด้วย แล้วก็การจัดการกราฟิกที่หนักหน่วงกว่าเดิม อันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นเกมภาพสวยสุดๆ เท่านั้นนะคะ แต่มันยังรวมถึงการใช้งานแอปเฉพาะทาง เช่น การตัดต่อวิดีโอ สี่ เค หรือการทำงานด้านสร้างสรรค์อื่นๆ บนมือถือเลย ซึ่งคาดว่าจะทำได้ลื่นไหลมากๆ ไม่มีสะดุดบน iOS สิบแปด ที่น่าจะทำงานร่วมกันได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ คือมันเป็นการลงทุนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ที่จะรองรับอนาคตไปได้อีกหลายปีเลยค่ะ
อืม เข้าใจเรื่องประสิทธิภาพนะครับ แต่คำถามคือประสิทธิภาพระดับนั้นน่ะมันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่าสำหรับคนที่เอ่อใช้โทรศัพท์หลักๆ ก็ดูโซเชียล ตอบแชท ดู YouTube เล่นเกมทั่วไป หรือแค่ถ่ายรูปเก็บความทรงจำอะไรแบบนี้ครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่จุดแข็งถัดไปเลยก็คือ เรื่องกล้อง iPhone สิบหก Pro เนี่ยคาดว่าจะมีการอัปเกรดครั้งสำคัญเหมือนกัน เช่น เลนส์ Ultra Wide ที่อาจจะมีความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล อันนี้ก็จะทำให้เก็บรายละเอียดภาพมุมกว้างได้ดีขึ้นแบบอย่างมหาศาลเลย แล้วก็อาจจะมีเลนส์ telephoto ซูม ห้า เท่าเป็นมาตรฐาน แล้วก็อาจจะมี Capture Button ใหม่ที่เขาออกแบบมาเพื่อการควบคุมการถ่ายภาพ แล้วก็วิดีโอที่สะดวกแม่นยำยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ คืออันนี้มันไม่ใช่แค่การถ่ายภาพสวยๆ ทั่วไปนะ แต่มันคือเครื่องมือสำหรับคนที่เป็น Content Creator หรือคนที่จริงจังกับการถ่ายภาพมากๆ ต้องการไฟล์คุณภาพสูง อาจจะถ่ายเป็น RAW หรือ ProRes วิดีโอเพื่อเอาไปปรับแต่งต่อยอดได้เต็มที่ คุณภาพระดับนี้มันเปิดโอกาสในการสร้างสรรค์ที่ต่างออกไปเลยค่ะ นอกจากนี้การออกแบบวัสดุก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ขอบไทเทเนียมเนี่ยไม่ได้ให้แค่ความสวยหรูนะคะ แต่มันยังแข็งแกร่ง แล้วก็เบากว่า stainless steel ในรุ่นก่อนๆด้วย กระจก Ceramic Shield ด้านหน้า ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานต่อรอยขีดข่วน การตกกระแทกต่างๆ มันคือความรู้สึกพรีเมียม แล้วก็ความมั่นใจในการใช้งานระยะยาวค่ะ
สุดท้ายเลยคือ Apple Ecosystem ที่หลายคนยอมจ่ายแพงเพื่อสิ่งนี้จริง ๆ การทำงานร่วมกันระหว่าง iPhone Mac iPad Apple Watch คือมันไร้รอยต่อมาก ๆ เช่น เรา Copy ข้อความบน iPhone แล้วไปกดวางบน Mac ได้ทันที หรือรับสายที่เข้ามาบน iPhone ผ่าน Apple Watch ได้เลยตอนที่มือถือไม่ได้อยู่ใกล้มือ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวที่ iOS เขาให้ความสำคัญมาตลอด รวมถึงการการันตีอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ยาวนานกว่าคู่แข่ง สรุปก็คือ iPhone สิบหก Pro เนี่ย เป็นการลงทุนเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดรอบด้านสำหรับคนที่ต้องการเทคโนโลยี นวัตกรรม ประสิทธิภาพ แล้วก็คุณภาพระดับสูงสุดจริง ๆ ค่ะ
ครับ ฟังดูน่าประทับใจมากครับสำหรับคนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ แล้วก็มีงบประมาณถึงนะ แต่ผมขอพามาดูโลกแห่งความเป็นจริงของผู้ใช้งานส่วนใหญ่ดีกว่า โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานหรือน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะมีงบจำกัด หรืออย่างที่เราคุยกันคือ มีรายได้ในช่วงหมื่นถึงสองหมื่น บาทต่อเดือน ที่ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบหก ห้าจี เนี่ยเขาเข้ามาตอบโจทย์ได้เอ่อลงตัวมากๆเลย จุดแข็งที่สุดเลยนะคือราคาครับ ที่คาดว่าจะเปิดตัวมาราวๆหมื่นต้นๆ ซึ่งมันถูกกว่า iPhone สิบหก Pro แบบหลายเท่าตัวเลย เงินส่วนต่างตรงนี้นี่เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็นได้อีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่าในราคานี้ได้อะไรบ้าง ประสิทธิภาพเนี่ยแม้จะเป็นชิประดับกลางอย่างพวก Exynos หรือ Dimensity รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะ แต่มันพอแล้วครับ มันเพียงพออย่างเหลือเฟือเลยสำหรับการใช้งานทั่วไปที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำกันทุกวันนะครับ เปิด Facebook เล่น TikTok ดู Netflix เล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี หรือ Free Fire ได้สบายๆ ลื่นไหลไม่หงุดหงิดแน่นอน คือไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเพื่อชิปที่เร็วที่สุดในโลก ถ้าเราไม่ได้ใช้ศักยภาพมันเต็มที่จริงไหมครับ ส่วนเรื่องกล้อง กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลที่มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วยเนี่ย อันนี้คือจุดขายสำคัญเลยนะ มันช่วยให้ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น ภาพไม่เบลอ สีสันก็สดใสตามสไตล์ซัมซุงที่หลายคนชอบ ถ่ายง่าย กดปุ๊บ สวยปั๊บ ไม่ต้องคิดเยอะ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลก็ให้ภาพเซลฟี่ที่คมชัด วิดีโอคอลก็ชัดเจน แถมยังมีเลนส์ Ultra Wide มาให้สำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง เก็บวิว หรือถ่ายรูปหมู่ แล้วก็มีเลนส์ macro สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ ๆ ด้วย มันคือชุดกล้องที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันเลย ถ่ายรูปอาหารลง ไอ จี ถ่ายรูปกับเพื่อน แชร์ง่าย ๆ ไม่ต้องมานั่งแต่งรูปเป็นชั่วโมงเหมือนไฟล์ RAW จากกล้องโปรหรอกครับ นอกจากนี้คุณยังได้หน้าจอ Super AMOLED ขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้วที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยนะ แสดงผลสวยงาม คมชัด สีสันสดใส ดูหนังเล่นเกม สบายตามากๆ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ โอ้โห ใช้งานได้เต็มวันสบายๆเลย ไม่ต้องพก power bank กันแล้ว พร้อมรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันคือฟีเจอร์ที่มันตอบโจทย์การใช้งานจริงมากๆ อย่างเช่นการกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เผลอทำตกน้ำหรือโดนฝนก็ยังรอดครับ
ครับก็จากการรับชม เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะทำให้เราได้เห็นภาพนะครับ วิวัฒนาการของ เอ ไอ นะครับ ในการ สมมุติเวทีดีเบตนะครับ เพื่อให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ การที่เราจะนำข้อมูลไปใช้ หรือว่าการที่เราจะนำข้อมูลมาให้ เอ ไอ ประมวลผลนะครับ เราเองจะต้องเป็นคนที่คัดกรองข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ นั้นได้ประมวลผลข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ก่อนการนำไปใช้จริงครับ เราอีกนั่นแหละนะครับ ที่จะต้องได้มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนการนำไปใช้จริงอีกครั้งนะครับ ข้อมูลที่ผมนะครับได้ป้อนเข้าไปใน Notebook แอล เอ็ม นะครับ ก็เป็นการสรุปคุณสมบัติคร่าวๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลเก่านะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเห็นคุณสมบัติ อย่างครบครันนะฮะ ได้เห็นมุมมองที่ตรงจุดตรงใจกันมากขึ้น ตรงนี้ข้อมูลก็จะต้องมีการอัปเดตให้เป็นปัจจุบันนะครับ ผมตั้งใจ ที่จะใช้ข้อมูลชุดนี้เพื่อที่จะ สะท้อนให้คุณผู้ชมได้ เห็นวิธีการของ เอ ไอ ครับว่าเขาจะทำความเข้าใจกับข้อมูลของเราแล้วที่สำคัญที่สุดเขาจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่ของเราเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ข้อมูลที่อัปเดตใหม่นะครับ และนี่ก็คือเอกลักษณ์ของ Notebook แอล เอ็ม นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจาก เอ ไอ อื่นๆนะครับ ครับมาถึงช่วงสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ การสร้างภาพรวมแบบเสียงในลักษณะนี้ในรูปแบบนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วเข้าไปที่ notebook lm dot google dot com นะครับ
No O O T E B O O K L M dot G O O G L E dot S O M.
พอเราเข้ามาใน Notebook แอล เอ็ม แล้วนะครับ เราก็เลือก Notebook แอล เอ็ม ที่เราเคยสร้างเอาไว้นะครับ
การจัด
ผมก็จะลอง
Graph.
เลือก
สตูดิโอ
เนื้อหาสักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Money Code อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็กด H ฮ่องกงมาที่ Studio ครับ
สตูดิโอ
Heading level.
สอง
เรากดปุ่มสร้างภาพรวมแบบเสียงเลยนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการภาพรวมแบบเสียงในลักษณะใดนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้กด H ฮ่องกงมาที่ แถบ Studio นะครับ
No next, no next, no next blank. Heading.
การจัดการเงินส่วนยุบแผงสตูดิ
No next heading.
สตูดิโอ
Heading level.
สอง
Studio Heading Level สอง แล้วก็เลื่อนลูกศรล่างครั้งหนึ่งครับ
Button.
ยุบแผงสตูดิโอ
ครับ จะเจอปุ่มยุบแผง Studio ให้กด Insert Space Bar เพื่อโฟกัสเลยนะครับ หลังจากนั้นครับแท็บครับ
ภาพรวมแบบเสียง
Button.
สร้างพอดแคสต์
A I.
จาก
สร้างภาพรวมแบบเสียงแล้วก็แท็บให้เลยมานิดหนึ่งนะครับ
Button.
button นะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมแบบเสียงนะครับ ก็คือหลักๆให้เรา
ภาพรวมแบบเสียง
แท็บมาเจอภาพรวมแบบเสียงแล้วก็แท็บอีกครั้งครับ
Button.
จะเจอปุ่ม button นะครับ กด Enter
ปรับแต่งภาพรวมแบบเสียง ปิด
ก็จะเป็นการปรับแต่งภาพรวมแบบเสียงนะครับ ตรงนี้จะมี pop up
แบบ กลุ่มการ
Grouping.
ข้อมูลเจาะลึก
อันนี้รูปแบบที่หนึ่งเราคุ้นเคยกันดีข้อมูลเจาะลึกนะครับ
การสนทนาอย่างออกรสระหว่างพิธีกรสองคนที่แกะประเด็นและเชื่อมโยงหัวข้อต่างๆในแหล่งข้อมูลของคุณ
ครับ ตรงนี้ถ้าเราจะใช้ก็
ข้อมูลเจาะลึก
เลื่อนมาที่ข้อมูลเจาะลึกนะครับ เลื่อนลูกศรบนมา แล้วก็กดปุ่ม Space Bar นะครับ
การสดสรุป ภาพรวมสั้นๆที่จะช่วยให้คุณเข้าใจแนวคิดหลักจากแหล่งข้อมูลได้อย่างวิจารณ์ การตรวจสอบแหล่งข้อมูลโดยผู้เชี่ยวชาญพร้อมแสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์เพื่อช่วยคุณโต้เถียง การโต้เถียงอย่างมีเหตุผลระหว่างพิธีกรสองคน ซึ่งจะให้มุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับแหล่ง
ครับ การโต้เถียงยังมีเหตุผลนะครับ ผมก็จะเลื่อนลูกศรมาที่
โต้เถียง
คำว่าโต้เถียงนะครับ แล้วกดปุ่ม Space Bar นะครับ
การโต้
Blank.
พื้นที่ข้อความ
Edit.
พื้นที่
นะครับ แล้วก็เราอาจจะใส่ detail ไปนะครับ
Blank.
ก็คืออาจจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้เขานะครับ
T.
หรือว่าอาจจะเป็นการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าให้โต้เถียงอย่างมีเหตุมีผลนะครับ
ไม้
ผมป้อนพร้อมไปว่า
ให้โต้เถียงอย่างมีเหตุผลที่สุด
ให้โต้เถียงอย่างมีเหตุผลที่สุดนะครับ แล้วก็
สร้าง
Button.
กดแท็บมาเลือกสร้างหรือกด insert space bar ออกมาก็ได้นะครับ แล้วก็กด B ไปที่สร้าง button กด space bar ครับ
การจัดการเงิน
หลังจากนั้นเราก็รอนะครับ เหมือนกับการสร้างภาพรวมแบบเสียงอื่นๆทั่วไปเลยนะครับ ก็เขาก็จะ generate ภาพรวมแบบเสียงในลักษณะของการโต้เถียงนะครับ เป็นเหมือนการดีเบตนะครับ พร้อมกับมีการตั้งชื่อเรื่องให้เราด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับสำหรับ Notebook แอล เอ็ม ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งทาง Google นะครับก็ได้มีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะยังคงคุณสมบัติเดิมนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานฟรี สาม ครั้งต่อวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notebook แอล เอ็ม Session ใดก็ตาม แล้วแน่นอนครับสำหรับผู้ที่เสียค่าบริการนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Notebook แอล เอ็ม ในการสร้างภาพรวมแบบเสียงนี้นะครับได้ ยี่สิบ ครั้ง ไม่ว่าท่านจะสร้างภาพรวมแบบเสียงใน session ใดก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับ การใช้งาน Notebook แอล เอ็ม Playlist จากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัยของเรานะครับ คุณผู้ชมมีคำถามมีข้อสนใจหรือว่าข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ในช่องสำนักหอสมุดเบญญาลัยของเราได้นะครับ หรือว่าติดขัดปัญหาในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาขอคำแนะนำได้ ที่สำนักหอสมุดเบญญาลัยของเรานะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ